โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาเอาใจสายฟรีกันบ้างนะครับ ก็จะใช้เป็นเครื่องเดิมเกมนะครับผมสูตรก็จะมีอยู่แค่สูตรเดียวนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ การขับขี่นี่สำคัญมากๆเลย สับเกียร์ให้แม่นยังไงก็แรงนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนจูนรถ Nissan Skyline GT-R R34 นะครับผม คันนี้ก็จะอยู่คันที่ 66 นะ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 1,200 เลย วันนี้เราจะมาสอนจูนเป็นเครื่องเดิมเกมนะครับ มาสอนจูนเป็นเครื่องเดิมเกม ก็จะใช้เป็นเครื่อง 400,000 นะครับผม อันดับแรกเราก็ซื้อไปก่อนเลยเครื่อง 400,000 ถ้าใครไม่มีก็ต้องเติมปลดล็อกเอานะครับผม หรือว่าไปจ้างเขาทำก็ได้นะเครื่อง 400,000 น่ะ แต่ว่าถ้าไปจ้างเขาทำก็ไปทำเป็นรถสเต็ปดีกว่า มันจะแรงกว่า คันนี้ก็เครื่อง 400,000 ปั๊บ แล้วก็เทอร์โบ 200,000 นะครับ แล้วก็ล้อยางเราก็จะใช้เป็นยางสปอร์ตนะครับ แล้วก็พวกเนี้ยเราก็ซื้อให้หมดเลย ซื้อหมดแล้วมันก็จะได้ 1695 HP นะครับ รอบเครื่อง 7,000 เลย 2254 NM ประมาณนี้เลย ช่วงล่างก็ไม่มีอะไรมากก็ไปดูล้อก่อนเลย ล้อยางนี่เราก็จะใช้ลายไหนก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้ยางเล็กหมดเลยนะ ล้อนี่ล้อเล็กหมดเลย นี่เลยขนาดเล็กหมดเลย แล้วก็อันนี้ก็แล้วแต่เลย แล้วก็สปริงโช้คนะครับ สปริงโช้คก็ประมาณนี้เลยนะ สปริงโช้คก็ปรับแค่2อันนี้ มีอันนี้นิดหน่อย ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็กด reset ไป นี่เลย คันนี้ก็สวยมากนะครับ ก็ไปหาซื้อมาจากตลาดโลกแล้วก็เอามาแต่งนิดหน่อยนะ ทำเป็นฝาแดง โอ้โคตรสวยอะคันเนี้ย แต่ก่อนที่เราจะไปดูสูบเกียร์กันเนี่ย แล้วก็ไปดูการขับขี่กันก่อนเลย
เอาแล้วครับ อันดับแรกก็ตั้งขับเคลื่อน4ล้อนะ อันนี้จะขับแบบโคตรเทพเลยนะครับ ก็จะชิงไฟออกตัวนะครับ ก่อนไฟเขียวก็กดคันเร่งไป เราจะสับเกียร์เองไปที่ 6,200 นิดๆนะ ลองดูดีๆ นี่เลย 6,000 นิดๆอ่ะ เราก็จะสับเกียร์กันแล้ว รันนี้จะเป็นรันที่วิ่งดีมากๆนะครับ มันก็จะวิ่งประมาณนี้เลย 7 วิจุด77นะครับผม อันนี้คือวิ่งโคตรเทพอะวิ่งเร็วที่สุดแล้ว เท่าที่ผมจะทำได้เลย แล้วก็มาดูรันต่อไป รันนี้จะเป็นการขับขี่แบบออกตัวชิงไฟเหมือนกัน แต่ว่าขับเกียร์ดีนะ ไม่ได้ใส่เกียร์เอง นี่เลย มันก็ออกตัวดีมากเหมือนกันรันเนี่ย เพราะว่าเราคัดมาอย่างดี ให้มันออกตัวดีๆนะครับ มันก็จะวิ่งประมาณนี้ขับเกียร์ดี ออกตัวชิงไฟก็วิ่ง 7.79 นะครับ ก็แรงมากเหมือนกันรันนี้ เดี๋ยวมาดูอีกรันหนึ่งกันดีกว่า รันนี้เราก็จะขับแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือกดคันเร่งอย่างเดียวเลย กดคันเร่งค้างไปเลยอันเนี้ย อันนี้มันออกตัวได้นะ มันออกตัวล้อฟรีอย่างสวยเลย มันก็เลยวิ่งเร็วมาก แต่บางจังหวะมันก็ออกตัวไม่ได้นะครับ แต่อันนี้ออกตัวได้มันก็วิ่งประมาณนี้เลย 7วิจุด82นะครับผม ถ้าออกตัวไม่ได้ก็วิ่ง 7.9 8 วิอะไรประมาณนี้เลยนะ
โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ มันก็จะวิ่งประมาณนั้นนะทางยาวนี่เราไม่ได้ขับให้ดูนะครับ เพราะว่ามันน่าจะวิ่ง 400 เกือบ 500 นี่แหละ แต่ว่าถ้ากดสลับนี่วิ่ง 600 แน่นอนนะครับผม เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อ โอเคครับผมถ้ากดกันแล้วก็ ไปดูสูตรเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ขับปกตินั่นแหละ กดสลับก็ได้นะ กดสลับเอาไว้ใช้ในกตอนดันโลนะ เนี่ยครับปกติถ้าเราขับสนามในเมืองขับแบบเทพๆใส่เกียร์เองออกตัวแม่นๆนะ มันก็จะวิ่ง 7.7 วิมีแน่นอนเลย เต็มที่แล้ว 7.7 วิ ถ้าออกตัวไม่ได้ หรือว่าขับเกียร์ดี กดคันเร่งค้างไว้ บางครั้งมันก็ออกตัวได้ออกตัวไม่ได้นะ ก็ยืนๆเลย 7.8 ถึง 8 วิอ่ะ วิ่ง 8 วิได้เลยนะ ก็ประมาณนี้แหละสูตรจูนเกียร์ เครื่อง 400,000 แต่งเต็ม R34 โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคันไหนก็ฝากกดติดตามด้วยครับผม คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ